ผมช่อง Mad TV ครับวันนี้ผมจะมาแกล้งคนครับ แกล้งยังไงครับมาดูครับ มีของครับ ของไม่มีเลยครับ เราไปไหนครับ
ตามไปกันเลยนะครับ
ดูก่อนครับ
อ่านี่เอาตะกร้านะครับ
จ้ะ
จะจะแกล้งยังไงก็มาดูกันเลยนะครับ
ผมจะมาแกล้ง แกล้งคนดีๆครับ
โอเค
อยาก เอาเอาหมอก
นี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมจะนอนครับ
โอ้ยนี่นี่ อะไรวะ
นอน
อันนี้อัพดองกูนี้นะครับ ไอ้กูนี้เปล่า
กูนี่
โอ้กูนี้โอเคครับ
มาดู
นะครับ
ตามมาครับตามมาครับตามมา ตามมาเลยครับ
ตามไปทีมะกันกันเลยนะครับ
เอาเอาตัว ตากล้องตากล้อง มาเลยครับตากล้อง เขารู้ไหม รู้ไหมรู้ไหม
โอ้โหไออาบีนะครับบีครับโอ้โหโหดจริงครับโหดจริง
เฮ้ย
โหดจริงครับ
แม่งเลย
โอ้โหดจริง โหดจริงกระกระทิงแดงนะครับ โฟทินไฟเยอร์นะครับ
สวัสดีครับ
ไหนวะอ๋อเจออติอติอะไรบักก็อะไรนะ ไอ้นามสกุลอะไรนะ
อะไรวะ ถ่ายคลิปหาอะไรไม่ไม่ต้องถ่ายคลิปหรอก
มา
อะไร
ไม่ต้องถ่ายหรอก
ไม่เป็นไรมันทางไงเนี่ย
โอเค
ไอ้ห่า
หาเลย
เออได้ได้
สวัสดีครับ พอแล้วครับ
โอเคโอเค